ด่วนจริงไม่จกตาเกมนี้เรียกได้ว่าล็อกถล่มของแท้จนแฟนบอลลีกอเมริกาต้องขยี้ตาแรงๆหลายรอบเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามมันเกินกว่าที่ใครคาดคิดไว้ล่วงหน้า โดยเฉพาะเมื่อทีมชมพู่นามกระฉ่อนที่ฟอร์มกำลังแรงนำก่อนถึง สองถึงศูนย์ แบบดูทรงแล้วน่าจะปิดเกมสบายๆกลับต้องมาเจอกับทีเด็ดของน้องใหม่ที่ไม่กลัวชื่อชั้น ไม่กลัวสถิติไม่แคร์เสียงเชียร์และที่สำคัญคือมีอาวุธลับอย่างแชนนอล วินเซอร์นักเตะที่เกมนี้พิสูจน์ตัวเองแบบเต็มสิบไม่หัก จนคำว่าของจริงมันลอยมาเองโดยไม่ต้องมีใครอวย ก่อนเกมมันจะเริ่มทุกสำนักแทบจะฟันธงไปในทิศทางเดียวกันว่า ทีมชมพู่น่าจะเดินหน้าเก็บสามแต้มได้ไม่ยาก ด้วยประสบการณ์ชื่อชั้นและขุมกำลังที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน แถมฟอร์มช่วงหลังยังดูมั่นใจเล่นเกมรุกไหลลื่นการต่อบอลทำได้เนียนตาเกมรับก็แน่นพอสมควรขณะที่ฝั่งน้องใหม่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมายังอยู่ในช่วงปรับตัวหลายคนมองว่าแค่ไม่แพ้เละก็น่าจะถือว่าสอบผ่านแล้ว เสียงนกหวีดเริ่มเกมทุกอย่างเป็นไปตามบททีมชมพู่ครองบอลมากกว่าเดินเกมบุกใส่แบบไม่เกรงใจใครใช้สปีดริมเส้นฉีกแนวรับน้องใหม่อย่างต่อเนื่อง จังหวะเข้าทำดูมีแบบแผนชิ่งหนึ่งสองกันสวยๆจนแนวรับฝั่งตรงข้ามต้องถอยล่นเป็นแถบ นาทีแล้วนาทีเล่าความกดดันสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก่อนที่ประตูแรกจะมาถึงจากจังหวะที่แฟนบอลคุ้นเคย บอลถูกเปิดจากด้านข้างเข้ากลาง กองหน้าตัวเก่งขึ้นโหม่งแบบไม่ต้องกระโดดมาก ส่งบอลซุกก้นตาข่ายอย่างเฉียบขาด สกอร์ หนึ่งถึงศูนย์ เหมือนเป็นสัญญาณว่าทุกอย่างจะเข้าทางทีมชมพู่อย่างที่คาดไว้ และยิ่งไปกว่านั้นน้องใหม่ดูเหมือนจะเสียขวัญเล็กน้อย การเคลื่อนที่เริ่มช้าลงจังหวะเคลียร์บอลไม่ขาดจนสุดท้ายความผิดพลาดก็มาอีกครั้ง บอลหลุดเข้าเขตโทษก่อนจะถูกสกัดไม่ดี กลายเป็นโอกาสทองให้ทีมชมพู่นำห่างเป็น สองถึงศูนย์ ท่ามกลางเสียงเฮลั่นสนาม ในจังหวะนั้นไม่มีใครคิดเลยว่าเกมมันจะพลิกได้ เพราะรูปเกมมันชัดเจนมากทีมชมพู่นำสองลูกแถมยังคุมจังหวะได้ทั้งหมดน้องใหม่แทบไม่ได้ลุ้นจบสกอร์แบบจริงจัง แต่ฟุตบอลมันไม่เคยปราณีใครและคำว่าประมาทเพียงเสี้ยววินาที มันก็พร้อมจะลงโทษทันที หลังโดนนำ สองถึงศูนย์ สิ่งที่น่าทึ่งคือน้องใหม่ไม่แตกไม่ถอยไปตั้งรับลึกแบบขอไม่แพ้เพิ่ม แต่กลับเลือกที่จะดันลายสูงขึ้น กล้าเล่นกล้าเสี่ยงและเริ่มวิ่งไล่กดดันตั้งแต่แดนบน การเปลี่ยนแปลงเล็กๆนี้ค่อยๆสร้างความปั่นป่วนให้ทีมชมพู่อย่างเห็นได้ชัด การต่อบอลที่เคยไหลลื่นเริ่มติดขัด จังหวะออกบอลช้าลงเพียงครึ่งวินาที แต่ก็เพียงพอให้อีกฝ่ายเข้ามาบีบได้ทัน และนี่คือจุดเริ่มต้นขององค์การแจ้งเกิดแบบเต็มตัวของแชนนอล วินเซอร์ชื่อที่ก่อนเกมอาจถูกพูดถึงแค่ในหมู่แฟนบอลทีมตัวเอง แต่หลังจากคืนนี้เขากลายเป็นชื่อที่ทั้งลีกต้องจำให้ขึ้นใจ วินเซอร์เริ่มขยับบทบาทจากปีกธรรมดา มาเป็นตัวเชื่อมเกมระหว่างกลางกับหน้า การจับบอลครั้งแรกเนียนกริบการพลิกหนีคู่แข่งทำได้อย่างมั่นใจ จังหวะจ่ายบอลไม่เร่งไม่ช้าเกินไป เหมือนเด็กที่เล่นด้วยความนิ่งเกินวัย จังหวะสำคัญแรกของวินเซอร์มาถึง เมื่อเขารับบอลบริเวณครึ่งสนาม ก่อนจะเลี้ยงตัดเข้าในหลบผู้เล่นทีมชมพูได้สองคนติดแล้วแทงทะลุช่องให้เพื่อนหลุดเดี่ยว แม้จังหวะนั้นจะยังไม่เป็นประตู แต่บรรยากาศในสนามเริ่มเปลี่ยน แฟนบอลเริ่มส่งเสียงเชียร์ดังขึ้น ความเชื่อเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆว่า เฮ้ยเกมนี้มันยังไม่จบ ไม่นานหลังจากนั้นประตูแรกของน้องใหม่ก็มาถึงจากจังหวะที่วินเซอร์เป็นคนเริ่มต้นอีกครั้ง เขาเปิดบอลโค้งจากด้านข้างเข้าไปในเขตโทษ บอลเหมือนจะลึกไปแต่กองหน้าสอดมาโหม่งเต็มศีรษะ ส่งบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปแบบหมดจด สกอร์ขยับเป็น สองถึงหนึ่ง และนี่แหละคือจุดที่ความกดดันย้ายฝั่งอย่างชัดเจน ทีมชมพู่อยู่ๆก็เริ่มเล่นไม่ออกความมั่นใจที่เคยมีกลายเป็นความลังเล การครองบอลนานเกินไปทำให้โดนแย่งง่ายขึ้น แผงหลังเริ่มสื่อสารกันผิดพลาด จังหวะยืนตำแหน่งหลุดบ่อยขึ้น และทุกครั้งที่บอลมาถึงเท้าของแชนนอล วินเซอร์เสียงในสนามมาจัดดังขึ้นทันทีเพราะแฟนบอลสัมผัสได้ว่าเด็กคนนี้ เอาเรื่อง ก่อนหมดครึ่งแรกน้องใหม่เกือบได้ประตูตีเสมอจากลูกยิงไกลของวินเซอร์ บอลพุ่งแรงและโค้งจนผู้รักษาประตูต้องออกแรงปัดปลายมือ ช็อตนั้นยิ่งตอกย้ำว่าเขาไม่ได้มาเล่นเล่นแอร์ละครึ่งหลังที่กำลังจะเริ่มมันกำลังจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิง เมื่อเริ่มครึ่งหลังทีมชมพูพยายามแก้เกมด้วยการเปลี่ยนตัว เพิ่มความมสดในแดนกลางแต่ดูเหมือนจะยังไม่ตรงจุดเพราะน้องใหม่อ่านเกมออกหมดพวกเขาเล่นอย่างมีวินัยวิ่งไม่มีหมด และสำคัญที่สุดคือเล่นด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ วินเซอร์ยังคงเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการพาบอลขึ้นหน้าการเรียกฟาวล์หรือการสร้างโอกาสให้เพื่อน และแล้วนาทีที่แฟนบอลทั้งสนามต้องจดจำก็มาถึง จากจังหวะสวนกลับเร็ววินเซอร์รับบอลกลางสนามเขาเงยหน้ามองเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะตัดสินใจลากฝ่าแนวรับเข้าไปเอง จังหวะหลอกยิงแล้วแต่หนีทำให้กองหลังทีมชมพูเสียหลักก่อนที่เขาจะซัดด้วยขวาเต็มข้อบอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมอย่างสุดสวย ชนิดที่ผู้รักษาประตูได้แค่มองตาม สกอร์กลับมาเสมอ สองถึงสอง สนามแทบแตกแฟนบอลน้องใหม่เฮลั่นเหมือนได้แชมป์ ขณะที่ฝั่งทีมชมพู่นิ่งไปทั้งแผง นี่ไม่ใช่แค่การเสียประตูแต่มันคือการเสียความมั่นใจแบบชัดเจน หลังจากนั้นเกมเปิดแลกกันสนุกทั้งสองทีมมีโอกาสแต่โมเมนตัมอยู่ฝั่งน้องใหม่อย่างชัดเจน วินเซอร์ยังคงสร้างปัญหาไม่หยุด เขาไม่ได้แค่เล่นเกมรุกแต่ยังลงมาช่วยเกมรับไล่เพรสไม่มีผ่อนจนแฟนบอลเริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละของจริง ช่วงท้ายเกมความผิดพลาดเล็กน้อยของทีมชมพู่นำไปสู่จังหวะฟรีคิกระยะอันตราย และแน่นอนคนที่ยืนอยู่หน้าบอลคือแชนนอลวินเซอร์เขาจัดการปั่นบอลข้ามกำแพงโค้งเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงาม กลายเป็นประตูแซงนำที่ไม่มีใครคาดคิด สกอร์ สามถึงสอง และนี่คือการถล่มล็อกอย่างแท้จริง เสียงนกหวีดหมดเวลาดังขึ้นท่ามกลางความช็อกของแฟนบอลทีมชมพู และความสะใจของฝั่งน้องใหม่เกมนี้ไม่ใช่แค่สามแต้มแต่มันคือการประกาศศักดาว่าพวกเขาไม่ได้มาเพื่อเป็นแค่ไม้ประดับของลีก และแชนนอลวินเซอร์ก็ไม่ได้เป็นแค่ดาวรุ่งธรรมดาแต่คือเพชรเม็ดงามที่พร้อมจะเฉิดฉายในลีกอเมริกา หลังเกมนักวิเคราะห์หลายคนพูดตรงกันว่า นี่คือหนึ่งในเกมที่มันและพลิกล็อกที่สุดของฤดูกาล และชื่อของวินเซอร์จะถูกพูดถึงไปอีกนาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทักษะความนิ่งหรือหัวใจนักสู้เกมนี้คือบทพิสูจน์ว่าถ้าคุณมีความกล้ามีความเชื่อและมีคุณภาพจริงต่อให้เป็นน้องใหม่ก็สามารถเล่นงานทีมใหญ่ได้แบบเจ็บแสบ และจากวันนี้เป็นต้นไปทุกทีมในลีกอเมริกาคงต้องคิดใหม่ เมื่อเจอกับน้องใหม่ทีมนี้และต้องจับตาแชนนอลวินเซอร์ให้ดีเพราะถ้ายังปล่อยให้เขามีพื้นที่ มีเวลาเกมแบบนี้อาจเกิดขึ้นซ้ำอีกก็เป็นได้ นี่แหละฟุตบอลนี่แหละเสน่ห์ของเกมลูกหนัง และนี่แหละเหตุผลที่ทำให้คำว่า ล็อกถล่ม มันยังคงมีมนต์ขลังเสมอในโลกฟุตบอล